สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เกี่ยวกับประเทศเกาหลีมาเล่าสู่กันฟัง บางอย่างคุณอาจเคยเห็นในซีรีส์หรือฟังคนเล่าต่อๆกันมา แต่สิ่งที่เรานำเสนอวันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะพบได้เฉพาะในเกาหลีใต้เท่านั้น แต่ละอย่างจะทำให้คุณต้องร้องว่าไม่อยากเชื่อว่ามีอยู่จริง พร้อมจะตะลุยความแปลกและสุดล้ำของเกาหลีกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย หนึ่ง ร้านสะดวกซื้อสุดไฮเทคที่มีทุกอย่าง ที่เกาหลีใต้ร้านสะดวกซื้อเป็นมากกว่าร้านขายของทั่วไปที่เราคุ้นเคย เพราะที่นี่คุณสามารถทำได้ทุกอย่าง ตั้งแต่อุ่นอาหารทานในร้านเช่า power bank ไปจนถึงจองบัตรโดยสารรถไฟนอกจากนี้ยังมีพื้นที่ให้นั่งพักทานอาหารมีตู้หยอดเหรียญขายกาแฟหรือขนมหวานต่างๆโดยใช้แอปพลิเคชันในการจ่ายเงินไม่มีเงินสดก็ไม่ต้องห่วง สอง คาเฟ่แนวแฟนซีที่ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ เกาหลีใต้เป็นที่รู้จักดีเรื่องวัฒนธรรมคาเฟ่ที่โดดเด่นมีคาเฟ่หลากหลายธีมแปลกใหม่ที่มีแค่ที่นี่เท่านั้นเช่นคาเฟ่แมวที่คุณสามารถเล่นกับน้องแมวได้ขณะดื่มกาแฟหรือคาเฟ่กระต่ายที่คุณจะได้วิ่งเล่นกับกระต่ายน่ารักน่ารักหรือแม้แต่คาเฟ่ธีมห้องสมุดที่คุณสามารถนั่งอ่านหนังสือพร้อมจิบเครื่องดื่มชิลๆเป็นสถานที่ที่คนรักคาเฟ่จะต้องประทับใจแน่นอน สาม ตู้ขายสินค้าที่หลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อ หนึ่งในสิ่งที่น่าทึ่งมากที่สุดของเกาหลีใต้ก็คือ ตู้ขายสินค้าอัตโนมัติที่ไม่ได้มีแค่ขนมและน้ำอัดลมแต่ขายทุกอย่างตั้งแต่ไข่สดไปจนถึงอาหารแช่แข็งช้อนส้อมหรือแม้กระทั่งสินค้าสำหรับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันเช่นหน้ากากอนามัยหรือเจลล้างมือ นี่เป็นตัวอย่างที่แสดงถึงความสะดวกสบายที่เกาหลีพยายามทำให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว สี่ บริการส่งอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เร็วที่สุดในโลก เกาหลีใต้ขึ้นชื่อเรื่องบริการส่งอาหารที่สะดวกและรวดเร็วที่สุดในโลกคุณสามารถสั่งอาหารได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าจะหิวตอนตีสองหรือเช้าเพียงใดคุณสามารถสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้ทันทีภายในเวลาไม่กี่นาทีอาหารร้อนๆจะมาส่งถึงหน้าประตูบ้านไม่ว่าจะเป็นอาหารเกาหลีแท้ๆอย่างราเมนหรือข้าวยำบิบิมบับหรือแม้แต่พิซซ่าชีสเยิ้ม ห้า รถไฟใต้ดินสุดล้ำที่สะอาดและมี Wi-Fi ฟรี การเดินทางในเกาหลีใต้จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเมื่อคุณได้ลองนั่งรถไฟใต้ดินที่ไม่เหมือนใครที่นี่มี Wi-Fi ฟรีครอบคลุมทุกสถานีและขบวนรถคุณสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ทุกเวลานอกจากนี้รถไฟใต้ดินเกาหลีใต้ยังมีบริการหน้าจอสัมผัสข้อมูลการเดินทางแผนที่ดิจิทัลและความสะอาดที่เป็นเลิศนี่เป็นหนึ่งในระบบขนส่งมวลชนที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก หก รถแท็กซี่หรูพร้อมบริการแบบ วี ไอ พี รู้หรือไม่ว่าที่เกาหลีใต้คุณสามารถเรียกแท็กซี่หรูระดับพรีเมียมได้จากแอปพลิเคชัน ไม่ว่าคุณจะต้องการเดินทางแบบสะดวกสบายด้วยรถที่นั่งกว้างขวางมีระบบ Wi-Fi และที่ชาร์จโทรศัพท์หรือแม้แต่แท็กซี่ที่มีบริการแปลภาษาในตัวเพื่อความสะดวกของนักท่องเที่ยวต่างก็มีให้เลือกสรร เจ็ด หอสมุดดิจิทัลสุดล้ำที่ให้บริการฟรี หากคุณเป็นคนรักการอ่านแต่ไม่อยากพกหนังสือไปทุกที่เกาหลีใต้มีบริการห้องสมุดดิจิทัลที่ให้บริการอ่านหนังสือและสื่อดิจิทัลได้ฟรีที่นี่คุณสามารถใช้คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือแม้แต่นำอุปกรณ์ของตัวเองมาเชื่อมต่อกับระบบห้องสมุดเพื่ออ่านหนังสือได้ทุกที่ แปด บริการซาวน่าสาธารณะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งในประสบการณ์สุดพิเศษที่หาได้เฉพาะที่เกาหลีเท่านั้นก็คือจิมจิลบังหรือซาวน่าสาธารณะที่เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เพียงแต่คุณจะได้ผ่อนคลายกับการอาบน้ำแร่และห้องซาวน่าร้อนๆแต่ที่นี่ยังมีห้องนอนห้องอ่านหนังสือและแม้แต่ร้านอาหารเล็กๆให้คุณพักผ่อนได้อย่างครบครัน เก้า เมืองแปโนตชองไกเชิญ สตรีม คลองชองไกเชิญในกรุงโซลเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เต็มไปด้วยสีสันของกระดาษโน้ตที่คนจากทั่วโลกมักจะมาแปะไว้มีทั้งข้อความอวยพรคำอธิษฐานและคำขอบคุณเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวและคู่รักที่มักจะมาฝากคำขอหรือความหวังให้เป็นจริง นี่เป็นสถานที่เดียวในโลกที่คนแปะโน้ตเพื่อฝากความรู้สึกกันอย่างอบอุ่นแบบนี้ สิบ มหาวิทยาลัยที่มีร้านกาแฟภายในห้องสมุด ถ้าคุณมาเรียนหรือทำงานที่เกาหลีอย่าแปลกใจถ้าจะเห็นร้านกาแฟอยู่ภายในห้องสมุดของมหาวิทยาลัยที่นี่นักเรียนสามารถนั่งอ่านหนังสือและสั่งกาแฟได้ในที่เดียวเป็นการผสมผสานระหว่างการศึกษาและไลฟ์สไตล์ที่ลงตัว สิบเอ็ด ตลาดกลางคืนที่มีอาหารอร่อยและบรรยากาศคึกคัก หนึ่งในประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดในเกาหลีคือการไปเที่ยวตลาดกลางคืนที่มีชื่อเสียงเช่นตลาดกวางจังหรือตลาดธงแดนที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับอาหารเกาหลีที่หลากหลายตั้งแต่ต๊อกบกกีขนมต้มเกาหลีไปจนถึงปลาทังซูไอศกรีมขนมปังบรรยากาศที่คึกคักและแสงไฟที่สวยงามทำให้เป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่น สิบสอง ประสบการณ์การเดินชมถนนที่มีผลงานศิลปะสตรีท เกาหลีใต้เป็นที่รู้จักในเรื่องของศิลปะสตรีทที่โดดเด่นเช่นย่านอิแทวอนหรือฮงแดที่คุณจะพบกับงานศิลปะที่สร้างสรรค์และหลากหลายคุณสามารถเดินชมผลงานศิลปะที่ตกแต่งตามกำแพงและถนนซึ่งเป็นที่นิยมทั้งในหมู่นักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นเป็นการเชื่อมโยงระหว่างศิลปะและวัฒนธรรมที่คุณไม่ควรพลาด นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนของสิ่งที่ทำให้เกาหลีใต้เป็นประเทศที่พิเศษและไม่เหมือนใครถ้าคุณมีโอกาสได้ไปเที่ยวเกาหลีอย่าลืมลองสัมผัสประสบการณ์ที่แตกต่างเหล่านี้ด้วยตัวเองนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ